ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับแขกรับเชิญวันนี้ของผมนะครับเป็นนักการเมืองผู้สมัครที่มาแรงที่สุดในยุคนี้นะครับและที่สำคัญคือว่าในช่วงวันสองวันนี้กระแสโจมตีท่านมากมายเหลือเกินวันนี้จะขออนุญาตเปิดใจคุยกับท่านเกี่ยวกับข้อกล่าวหาหรือข้อโจมตีนะครับแขกรับเชิญของผมก็คือพลเอกรังษีกิติยานทรัพย์นะครับหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับท่านพลเอกรังษีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนุและผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ขออนุญาตถามทุกคำถามที่ ถาโถมมาถึงท่านมากมายเลยนะฮะคำถามที่หนึ่งถามเรื่องเกี่ยวกับผู้สมัครท่านหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อฮะคือมีการค่อนขอนแล้วก็บูลลี่ท่านฮะว่าท่านออกมาพูดเรื่องกัมพูชาเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพลเอกที่ไม่เคยออกรบท่านพลเอกรังษีจะพูดเรื่องนี้ยังไงฮะ
คือแบบนี้ในชีวิตผมเนี่ยนะผมเคยออกงานสนามที่แบบว่าทำงานเต็มตัวเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นทหารชุดแรกที่ลงไปทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งซึ่งผมเนี่ยได้ไปทำอยู่ประมาณปีครึ่งนะครับในพื้นที่ที่มีการปะทะต่อต่อสู้กันนะฮะเพราะนั้นผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าผมเคยไปทำงานด้านสนามมากันนะครับ รวมถึงที่ผมต้องรับผิดชอบในเขตตาพระยาด้วยนะครับ
คำถามที่สองคือกรณีที่ท่านออกดีเบตแล้วก็มีเถียงกับคุณเท้งฮะเกี่ยวกับเรื่อง ทหารที่รับทหารเกณฑ์ที่ไปรับใช้ในพลต่างๆนานาพอดีว่าท่านน่ะถูกพิธีกรอะไรเงี้ยตัดบทไปท่านจะอธิบายเรื่องนี้อย่างยาวๆให้เราฟังหน่อยสิครับ
คือแบบนี้ผม ผมได้ยินฟังไอการที่ออกมาด่ากองทัพคือเอาเรื่องเล็กๆมาว่านะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเฉยๆว่าเวลามันมีความผิดอ่ะโอเคมันไม่มีหน่วยงานไหนหรือองค์กรไหนมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าถ้าเขาทำความผิดอะไรก็ว่ากันเป็นเรื่องๆไปนะผมก็ยกตัวอย่างว่าเอาอย่างกรณีที่ มีเรื่องเกี่ยวกับกองทัพในเรื่องเอาทหารไปซักกางเกงในที่เขาชอบพูดกันเนี่ยมันมีอยู่ ลายสองลายแต่ว่าเอามาเป็นเรื่องใหญ่ก็จะบอกว่าเลิกเกณฑ์ทหารซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันไม่ถูก นะก็ยกตัวอย่างอย่างเนี้ย ครูเนี่ยที่ข่มขืนลูกศิษย์เนี่ยมันต้องยกเลิกความเป็นครูทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือพระที่ปาราชิกโกงเงินวัดหรือว่ามีสีกาเนี่ย มันจะต้องจำเป็นต้องเลิกความเป็นพระทั้งหมดเลยหรือเปล่า ถูกไหมครับผมกำลังอธิบายให้ประชาชนฟังแบบนั้นว่าอะไรที่มันไม่ดีนะฮะก็ว่ากันเป็นเรื่องๆไปแต่ว่าไม่ใช่เหมารวมว่า มีความผิดแค่นี้ไม่ต้องมีทหารมีทหารไว้ทำไมอะไรแบบนี้ถูกไหมครับหรือการซื้ออาวุธเนี่ย เอาถ้าเกิดมันมีการคอร์รัปชันก็จัดการพวกคอร์รัปชันไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้ทหารซื้ออาวุธอ่าแล้วถ้าทหารไม่ซื้ออาวุธแล้วมีสงครามที่เรากับเขมรนี่แล้วเราจะเราจะเอาอะไรไปรบกับเขาอ่ะ ถูกไหมครับนี่ผมกำลังอธิบายให้เห็นแบบนั้นนะครับ
แล้วกรณีของททบห้าฮะที่บอกว่าเออเป็นเงินจากสหรัฐเนี่ยมาก่อตั้งแล้วก็สตงไม่มาตรวจสอบมันก็เลยมีเสียงโจมตีกันต่างๆนานาไปถึงท่านนะฮะว่าเหมือนกับทหารเนี่ยเป็นเขตอภิสิทธิชนเนี่ยสตงไม่สามารถเข้ามาตรวจสอบการใช้เงินของททบห้าได้ท่านจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงอะครับ
คือแบบนี้การที่สตงเขาเขาไม่มาตรวจเนี่ยเพราะว่าททบห้าเนี่ย ไม่เคยใช้งบประมาณของแผ่นดินผมถามว่าเขามีหน่วยงานที่ต้องตรวจต้องเยอะแยะแล้วอยู่ดี มันไม่อยู่ในข่ายที่จะต้องตรวจสอบเนี่ยแล้วคุณจำเป็นต้องเอาสตงมาตรวจสอบเพื่ออะไร ผมกำลังพูดลักษณะนั้นไม่ใช่ว่าตรวจสอบไม่ได้ แต่แต่ททบห้าเนี่ยไม่อยู่ในคุณสมบัติ หรืออยู่ในกฎหมายที่ว่าสตงต้องมาตรวจสอบคุณนุเข้าใจไหมครับ
งั้นถามแล้วกันว่าปกติเนี่ยททบห้าเนี่ยถ้าสตงไม่มาตรวจสอบเนี่ยหน่วยงานทหารเนี่ยตรวจสอบกันเองใช่ไหมครับหรือมีใครตรวจสอบททบห้า
ก็ เราใช้สำนักงานตรวจบัญชีของทหารมาตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วคุณนุ
ครับ
นะครับก็ตรงไปตรงมาแต่ผมกำลังบอกว่าเขาเนี่ยชอบอ้างนู่นอ้างนี่โดยที่เขาไม่เอากติกาไงไหนเขาบอกว่าเขาเขาชอบกฎหมายไง ใช่ไหมฮะผมกำลังบอกว่ามันไม่อยู่ในเครือข่ายของกฎหมาย แต่สิ่งที่สตงมาตรวจในกองทัพบกก็มีเยอะแยะไม่ไม่ใช่สตงมาตรวจกองทัพบกไม่ได้ แต่หน่วยงานไหนที่มันไม่เข้าข่ายที่สตงต้องตรวจเขาก็ต้องไม่เขาเขาก็จะไม่เข้ามาตรวจจริงไหมคุณโน
ถ้าอย่างนั้นถามถามท่านบอกว่าถ้าในอนาคตต่อไปเนี่ยสมมติว่าทางพรรคทางพรรคประชาชนเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาขอแก้ไขกฎหมายให้ทางททบห้าเนี่ยสตงเข้าไปตรวจได้เนี่ยท่าน ขัดข้องไหมฮะ
ไม่ก็ว่ากันไปผมไม่ได้ขัดข้องอะไร นะครับเขาจะมีอำนาจเขาจะทำอะไรเชิญเลยถูกไหมครับ
แต่เพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้สตงไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรวจสอบททบห้าท่านก็เลยชี้แจงให้ทราบว่านี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นมาเท่านั้นเองปัญหามันคือมีแค่นี้เองใช่ไหมฮะ
ก็มีเท่านี้เองครับผมผมไม่ได้ว่ามาตรวจไม่ได้ ก็สตงก็เข้าตรวจหน่วยของกองทัพบกเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่อันไหนที่มันไม่เข้าข่ายกฎหมายแล้วคุณจะไปเพิ่มภาระให้สตงเขาเพื่ออะไรแต่เขากำลังพูดว่าคือเขาจะเหมารวมว่ากองทัพบกเป็นอภิสิทธิ์นี่ชนนี่มันมันผิดไง ไอ้อย่างที่เขาบอกไงว่ามีทหารไว้ทำไมไงก็มีนี่ไงถ้าถ้าไม่มีทหารก็เขมรมันคงยึดกรุงเทพไปแล้วอ่ะถูกไหมครับ
อืม ถ้าพลเอกรังษีกำลังจะบอกว่าทางพรรคประชาชนหรือว่าคุณเท้งเนี่ยที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นการพูดเพื่อที่จะกล่าวหาว่าททบห้าเป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่มีอภิสิทธิชนที่สตงไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรวจสอบจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะพูดอย่างนี้กับประชาชนใช่ไหมครับ
ก็ไปง่ายอ่ะคุณก็เห็นพฤติกรรมเขาอยู่แล้วเขาต้องการ ดิสเครดิตกองทัพตลอดเวลาคุณเข้าใจไหมครับ
อ่ะครับอืมโอเคถือว่าผู้ชมฟังจากท่านพลเอกรังษีจะเคลียร์นะฮะส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณกันเองนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่ตรงไปตรงมาก็ถามมาทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่เรื่องใหญ่กว่านั้นนะฮะก็คือเรื่องเกี่ยวกับลำดับปาร์ตี้ลิสต์ครับกลายเป็นว่าท่านพลเอกรังษีเนี่ยเป็นลำดับที่สิบแต่ลำดับที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนที่ชื่อว่าคริสโพตนันซึ่งเป็นอดีตที่เป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวไกลหรือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยแล้วท่านไปอยู่ลำดับที่สิบ บางคนบอกว่านี่คือการแหกตา บางคนบอกว่านี่คือการไม่จริงใจคือหลอกลวงประชาชนอยากให้ท่านเคลียร์เรื่องนี้ให้ให้ทราบหน่อยว่าทำไมท่านถึงอยู่ลำดับที่สิบอะครับ
คือแบบนี้นโยบายของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมีอยู่สี่ข้อ
ครับ
นะครับ ในข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเป็นการกู้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งทางพรรคเศรษฐกิจเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าจะมีการก่อสร้าง เมกะโปรเจกต์คือโครงการใหญ่สองโครงการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจมหภาคและจุลภาค นะซึ่งในสองโครงการนี้ก็คือโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงต่อจากเวียงจันทร์เข้ามาแล้วก็ ออกมาจากเวียงจันทร์มาโคราชโคราชมากรุงเทพกรุงเทพฉีกไปด้านตะวันตกที่เมืองกาญจากเชียงรายเนี่ย ผ่านเชียงใหม่ ฮะ แล้วก็เข้าไปที่จังหวัดตากเพื่อเตรียมที่จะไปต่อเชื่อมกับ รถไฟพม่าในอนาคตเพื่อที่จะจะผ่านพม่าไปอินเดียนะครับจากกรุงเทพเนี่ยก็ไปทางฝั่งตะวันออกไปที่ อี อี ซี ไปที่จังหวัดระยองจันทบุรี นะครับแล้วก็จากกรุงเทพลงไปใต้เพื่อไปเชื่อมกับรถไฟมาเลเซียนี่นี่คือโครงการของพรรคเศรษฐกิจนะที่จะฟื้นฟูวิกฤตใหญ่ของประเทศในเรื่องเศรษฐกิจอีกโครงการหนึ่งก็คือ Ocean Link ก็คือขยาย เชื่อมต่อนะฝั่งทะเลอันดามันไปยังฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งสองโครงการนี้มันเป็นอำนาจฝ่ายบริหารถูกไหมครับคุณนุ
ครับ
ที่จะผลักดันโครงการนี้นะครับ คราวนี้ อีกสองโครงการเนี่ย นะที่จะ ทำการปราบปรามคอร์รัปชันให้สิ้นซากของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยก็คือข้อที่สามเนี่ยก็คือว่าพรรคเศรษฐกิจเนี่ยจะแก้กฎหมายนะที่จะฟื้นฟูกฎหมายให้แข็งแรงเข้มแข็งเพื่อปราบปรามคอร์รัปชันโดยผมจะแก้กฎหมายคือให้ประหารชีวิตทั้งผู้ให้และผู้รับ นะครับโดยเฉพาะโทษประหารชีวิตกับโทษขังเนี่ยจะไม่มีการลดโทษ แต่ให้มีสิทธิ์อุทธรณ์หนึ่งปีหลังจากที่ศาลฎีกาตัดสินถ้าในหนึ่งปีคุณหาหลักฐานมามาไม่ได้มามาหักล้างคำตัดสินของศาลฎีกาไม่ได้ก็ต้องไปบัตรโทษตามนั้นนะก็คือโทษประหารกับโทษ ขังเนี่ยจะไม่มีการลดโทษสำหรับกรณีคอร์รัปชันหรือการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของข้าราชการ นะครับ
ครับ
อันที่สี่เนี่ยก็คือในเมื่อกฎหมายแรงแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจนะครับ จนถึง กรมราชทัณฑ์ซึ่งตำรวจเนี่ยผมจะเอาอำนาจสอบสวนออก หรืออำนาจจับกุมกับสืบสวนแล้วผมจะตั้งกรมนิติเวชกลางขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่คือ สอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนะทางนิติวิทยาศาสตร์หรือพยานเอกสารพยานวัตถุพยานบุคคลเพื่อที่จะส่งไปให้อัยการตำรวจก็มีหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาไปให้อัยการสอบสวนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นสู่ศาลอันนี้คือต้องใช้อำนาจทางนิติบัญญัติถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายหลักๆของสี่ข้อของพรรคเศรษฐกิจในเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจสองข้อเนี่ยเป็นอำนาจฝ่ายบริหารที่ต้องผลักดันข้อสามที่สี่ข้อสามข้อสี่อำนาจที่จะแก้ปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันนะครับ กับ การปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเป็นอำนาจของนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
รวมถึงข้อสามเนี่ยที่จะแก้วิกฤตอีกอันนึงคือวิกฤตความมั่นคงอันนี้ก็อยู่ใน อำนาจของฝ่ายบริหารนะครับคราวนี้เนี่ยผมก็กำหนดว่า ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งถึงเก้าเนี่ยในที่ลงสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะต้องจะต้องทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติจริงๆเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายข้อที่สามที่สี่ซึ่งเราต้องแก้กฎหมายคอร์รัปชันเป็นประหารชีวิตต้องปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเพราะนั้นผมบอกว่าก็แบ่งงานกันทำก็คือฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปผลักดันนโยบายของพรรคข้อสามข้อสี่ให้สำเร็จนะ ส่วนฝ่ายใครจะเป็นฝ่ายบริหารก็ จัดการข้อหนึ่งข้อสองที่เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจครั้งใหญ่เพื่อให้กลับมาเพราะตอนนี้เศรษฐกิจของเราอยู่ในโซนสีแดงแล้วก็เป็นอำนาจบริหาร นะผมถึง ให้เบอร์หนึ่งเบอร์เก้าเนี่ยเขารับผิดชอบ นะนโยบายพรรคที่มันจะต้องไปไปสู้กันที่ที่สภา นะส่วนผมเองเนี่ยผมไม่ถนัดงานนิติบัญญัติผมก็จะเป็นฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่งผมก็จะมาอยู่ในฝ่ายบริหารเพื่อ ผลักดันไอโครงการรถไฟความเร็วสูงกับโอเชียนลิงก์ให้สำเร็จซึ่งผมเองเนี่ยถ้าผมได้อยู่ฝ่ายบริหารแม้ว่าผมจะได้ปาร์ตี้ลิสต์ผมก็จะผมผมก็ต้องลาออกนะเพื่อเลื่อนตำแหน่งใหม่ เลื่อนตำแหน่งคนถัดไปขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าการบริหารประเทศชาติที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าคุณเป็นทั้งสสด้วยนะ คือฝ่ายนิตินิติบัญญัติแล้วคุณไปควบ ฝ่ายบริหารที่มาเป็นรัฐมนตรีนะครับมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ย งานมันไม่เดินหรอกเพราะคุณแค่ คุณทำงานหน้าเดียวเนี่ยคุณก็ไม่มีเวลาแล้วมันถึงสภาเนี่ยมันถึงล่มซ้ำล่มซากไงคุณนุ ซึ่งพรรคเศรษฐกิจจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับคราวนี้มีคนถามว่าอ้าวแล้วถ้าคนเลือกไม่ถึงเบอร์สิบทำไงผมก็ต้องยอมรับการการตัดสินใจของประชาชนเพราะจริงๆให้ผมไปอยู่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือเบอร์สามผมทำอะไรได้คุณนุ เต็มที่ก็ไปเป็นสีสันถูกไหมครับเพราะว่าด้วยระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยเขาเอาเสียงข้างมากในการที่เข้าไปบริหารประเทศ นะคือเอาง่ายๆว่าผมวางแผนว่าถ้าพรรคเศรษฐกิจประชาชนให้ความไว้วางใจให้เสียงข้างมากนะครับผมก็สามารถที่จะดำเนินการได้ถูกไหมครับ
ถ้าผมจะจะพูดให้มันง่ายๆก็คือหมายถึงว่าถ้ากรณีที่พรรคเศรษฐกิจเนี่ยได้ที่นั่งน้อยเนี่ยคือท่านพลเอกรังษีไม่อยากเป็นสสคือจะเป็นก็จะจะเป็นคือรัฐมนตรีเอาง่ายๆ
คือแบบนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า ประชาชนตัดสินให้พรรคเศรษฐกิจเนี่ยได้เสียงข้างน้อยเนี่ย ผมเองก็ไม่สามารถจะผลักดันนโยบายผมได้การที่ผมวางแผนแบบนี้คือผมวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าประชาชนให้ความไว้ใจพรรคเศรษฐกิจผมก็จะดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายทั้งสี่ข้อไปโดยผมจะแบ่งงานกันทำเนี่ยครับ นะฮะฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปผลักดันนโยบายพรรคข้อสามข้อสี่ในการแก้กฎหมายฝ่ายฝ่ายบริหารก็ไปผลักดันข้อหนึ่งข้อสองของพรรคเพื่อที่จะทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูงกับโอเชียนลิงก์มันประสบความสำเร็จถูกไหมครับแต่ถ้าเราได้เสียงข้างน้อยเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็เป็นแค่ ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติถูกไหมครับ
งั้นผม อธิบายอย่างนี้ ว่าถูกต้องหรือเปล่าคือหมายความว่าถ้าอยากให้ท่านพลเอกรังษีเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขบ้านเมืองเนี่ยก็เลือกให้มันถล่มทลายอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพรรคเศรษฐกิจก็ควรจะมีที่นั่งประมาณสักสิบที่นั่งก็คือเก้าคนหนึ่งถึงเก้าคนเนี่ยไปทำหน้าที่สสส่วนท่านพลเอกรังษีก็ทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีเพื่อที่จะผลักดันในด้านของการบริหารการจัดการแต่อันนี้อันนี้ใช่ไหมฮะในในในความหมายของท่าน
ก็ก็คือถูกถูกแต่ไม่ไม่ถูกทั้งหมดคือเอาง่ายๆว่า นโยบายของผมทั้งสี่ข้อเนี่ยมันมัน ผมเชื่อว่าสามารถฟื้นฟูประเทศไทยได้ทั้งความเชื่อมั่นทั้งเศรษฐกิจทั้งความมั่นคง คือถ้าผมได้เสียงข้างน้อยเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ นะครับผมก็วางแผนไว้ว่าถ้าเกิดประชาชนสนใจนะหรือชอบนโยบายพรรคเศรษฐกิจแล้วเทพรรคเศรษฐกิจมากเนี่ยไม่ต้องมาแย่งตำแหน่งกันหรือไม่ต้องมาทะเลาะกันตอนที่จะเข้าไปบริหารประเทศเพราะผมกำหนดอยู่แล้วว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยยังไงก็ต้องทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับ
อืม
ส่วนเบอร์หลังลงเพราะว่าจะต้องเป็นตัวหลักในการแก้กฎหมายไอ้ที่ว่าการคอร์รัปชันต้องเป็นโทษประหารหรือการปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้บังคับใช้กฎหมายได้นะครับ ผมผมคิดไปล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ถ้าประชาชนเลือกผมเสียงข้างน้อยมันก็จบแค่นี้เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเสียงข้างน้อยคุณนุก็รู้อยู่แล้วระบอบประชาธิปไตยแบบเราเนี่ยที่ใช้ประชาชนเลือกเลือกตัวแทนด้วยเสียงส่วนใหญ่ไปบริหารเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยถูกไหมครับ
ครับ
ผมกำลังพูดถึงว่าผมกำลัง เตรียมความพร้อมให้กับพรรคของผมถ้าในกรณีที่ประชาชนเนี่ยชอบนโยบายพรรคผมและก็เป็นไปได้ก็เลือกผมแบบจำนวนเยอะๆขึ้นมาผมก็ได้แบ่งงานกันทำไงคุณนุก็คือผมแบ่งเลยว่าเบอร์หนึ่งถึงเก้าเนี่ยของ
โอเค
เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าของนิติบัญญัติเนี่ยไอ้ของของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเป็นตัวหลักนะครับที่จะต้องไปผลักดันกฎหมายให้เสร็จตามนั้นตามนโยบายของพรรคในข้อสามข้อสี่ ส่วนใครมาอยู่บริหารเนี่ย ก็ทำหน้าที่ผลักดันนโยบายของพรรคในข้อหนึ่งข้อสอง รวมถึงบริหารจัดการตามหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบตามตำแหน่งถูกไหมครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองที่ต่อจากท่านเนี่ยท่านวางให้เป็นอะไรฮะ
ถ้าถ้าต้องการที่จะไปอยู่ฝ่ายบริหารก็ต้องลาออกไปอยู่ฝ่ายบริหาร นะครับ ถ้าจำเป็นต้องอยู่ฝ่ายนิติบัญญัติก็เลื่อนขึ้นมาได้ถูกไหมครับแต่ว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะมันจะต้องเป็นประธานกรรมาธิการคุณนุ แล้วแล้วเขาก็ต้องหาที่ปรึกษาที่สามารถที่จะทำไงให้ ดำเนินการแก้กฎหมายให้เป็นไปตามนโยบายของพรรคคุณนุ
ถามความในใจของท่านพลเอกรังษีดีกว่านะครับสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยท่านอยากให้ได้สักกี่ที่นั่งเพื่อที่จะท่านเนี่ยจะได้ทำงานได้สะดวกและสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้สี่ข้อเนี่ยจะได้เป็นความจริงต้องกี่ที่นั่งฮะเพื่อประชาชนที่รักท่านพลเอกรังษีอยากให้ไปทำงานจะได้รู้ว่าเขาจะต้องเทคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะเอาเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียวคะแนนเขตไม่ต้องฮะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยให้ท่านกี่ที่นั่งฮะ
ผมต้องการสามสิบที่นั่ง
สามสิบที่นั่งก็จะประมาณ เก้าล้านคะแนน
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนครับ คุณนุ คือผมเนี่ยเสนอนโยบายนะครับ แล้วผมก็อธิบายนโยบายของพรรคว่าทำแล้วประเทศชาติได้อะไรประชาชนได้อะไรเยอะมากพอสมควรแล้ว นะเพราะว่าคุณนุต้องยอมรับว่า ระบอบการเมืองเมืองไทยเนี่ย ให้คุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณยังทำอะไรแทบไม่ได้เพราะคุณก็ต้องทำตามพรรคใหญ่ยกเว้นคุณไปต่อรองเขาตอนตั้งรัฐบาลถูกไหมว่าถ้าจะเอาพรรคเราไปร่วมเราต้องทำตามนโยบายของเราบางข้อ
อืม
แต่ถ้าคุณได้เสียงข้างน้อยอ่ะคุณได้ไปสามคนสี่คนห้าคน คุณคิดว่าคุณไปทำอะไรได้อ่ะเต็มที่คุณก็ไปทำฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ต้องไปตามทำตามพรรคใหญ่ นะเพราะว่าคุณก็เป็นแค่ไม้ประดับอ่ะ แม้ว่าคุณจะพูดเก่งขนาดไหนก็ช่างแต่ว่าคุณมีเสียงข้างน้อยผมถามว่าคุณจะไปสามารถที่จะทำอะไรมากกว่าที่คุณจะแค่พูด ในสภา ถูกไหมครับก็เราเห็นอยู่แล้วฝ่ายค้านน่ะมีหลักฐานทุกอย่างแต่เสียงน้อยกว่าแล้วทำอะไรได้ ก็พูดกัน สามสี่ วันแล้วก็จบกันไปถูกไหมครับ ผมกำลังผมกำลังมาบอกว่าผมเนี่ยตัดสินใจมาลงการเมืองครั้งนี้ผมไม่ได้มาเพื่อผมจะมาเป็นแค่สสหรือเป็นแค่รัฐมนตรีผมต้องการคือผมต้องการเข้ามาแก้วิกฤตของประเทศซึ่งตอนนี้วิกฤตประเทศมีสามวิกฤตใหญ่ๆก็คือวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการคอร์รัปชันแล้วก็วิกฤตความมั่นคง นะครับซึ่งซึ่งผมพร้อมที่จะผมจะ รับผิดชอบในวิกฤต เศรษฐกิจกับวิกฤตความมั่นคง ส่วนวิกฤตการคอร์รัปชันนะก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติเข้าไป นะครับผมถึงกำหนดว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะต้องไปเป็นตัวหลักในสภาถ้าในกรณีที่พรรคเศรษฐกิจได้เสียงข้างมากที่จะแก้กฎหมายได้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยทำตามสัญญากับประชาชนไม่ใช่ผมร่างนโยบายพรรคมาสวยๆหรูๆนะครับแล้วก็จริงๆก็ ทำอะไรไม่ได้นี่ผมกำลังบอกว่าผมวางแผนไว้หมดแล้วว่าถ้าประชาชนตัดสินใจให้เสียงเทคะแนนให้พรรคเศรษฐกิจผมจะทำตามที่ว่าผมถึงขนาดว่าผมบล็อกกันเลยว่าเบอร์หนึ่งเบอร์เก้าคุณจะต้องรับผิดชอบผลักดัน นโยบายของพรรคข้อสามข้อสี่
อ่ะครับ
นะครับ
ครับคำถามคำถามครั้งนี้ต้องขออนุญาตท่านพลเอกศรีอาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเป็นคำถามที่เราจะต้องตอบต้องถามมา
ได้ครับ ถามเลยฮะ
มีคนมีคนกล่าวหาว่าท่านพลเอกศรีเนี่ยรับจ้างมาเลือกตั้งมาสมัคร ท่านจะตอบว่ายังไงครับ
ใครมาจ้างผมอ่ะคุณก็เห็นอยู่แล้วพรรคผมไม่มีนายทุน ผู้สมัครผมเองต้องเสียเงินเองพิมพ์โปสเตอร์เองคุณว่าคุณว่าใครจะมาจ้างผม
แล้วหมายเลขหนึ่งอะฮะอยากให้รายละเอียดของหมายเลขหนึ่งอะฮะที่ได้หมายเลขหนึ่งก็คือคุณคริสโปตนันทำไมถึงได้หมายเลขหนึ่งอะฮะ
ครับ คริสโปตนันเขาเป็นประธานพรรคแล้วก็เขามีความรู้เรื่องกฎหมายเพราะพ่อเขาก็เป็นศาล พ่อก็เป็นศาลฎีกานะเขาก็อยู่ในตระกูลที่ทำกฎหมายมาหมดแล้วเขาก็มี ญาติพี่น้องที่อยู่ในแวดวงของกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นประธานพรรคผมก็ให้รับให้เขารับผิดชอบด้านสภาถูกไหมผมเป็นหัวหน้าพรรคผมก็จะรับผิดชอบในแง่ของรัฐบาลก็แบ่งงานกันทำนะครับคุณนุ
ครับแล้วคุณคิดเนี่ยเกี่ยวพันกับพรรคประชาชนเคยเป็นผู้ก่อตั้งแล้วมันพรรคประชาชนมันจะมาเกี่ยวพันกับพรรคเศรษฐกิจหรือเปล่าอะครับ
ก็คริสโปตานันเนี่ย ทะเลาะกับพรรคประชาชนแล้วแยกตัวออกมาเป็นพรรคเส้นได้ไงคุณนุก็พรรคประชาชนได้ มีคริสโปตานันลงเป็นสสหรือเปล่าก็เพราะว่าเขาเขาไปกันไม่ได้ไงเขาถึงแยกตัวออกมาแล้วตอนที่เลือกตั้งปีหกหกคริสโปตานันก็ลงในนามพรรคเส้นได้ก็สอบตกทั้งพรรค ใช่ไหมคราวนี้เขาที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขามาปรึกษาผมผมก็บอกเปลี่ยนชื่อซะเป็นพรรคเศรษฐกิจเพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจเป็นวิกฤตใหญ่ นะก็มีแค่นี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเครือข่ายของพรรคประชาชน เขาจะมาตั้งพรรคเศรษฐกิจเพื่อไอ้พรรคพรรคเส้นได้เพื่ออะไรแล้วพรรคเส้นได้ก็ไม่ได้ร่วมอะไรกับ พรรคอนาคตใหม่หรือพรรคประชาชนถูกไหมครับไอ้ยุทธศาสตร์ของผมเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ที่นักการเมืองเก่าๆเนี่ยเขาไม่กล้าคิดไงนี่ผมคิดใหม่ทำใหม่แล้วผมไม่อยากจะ ไปหลอกลวงประชาชนพูดนโยบายสวยหรูแล้วคุณได้มาสามสี่เสียงแล้วคุณได้อะไรแล้วถ้าคุณได้เยอะๆแล้วคุณไปเป็นทั้งสสด้วยรัฐมนตรีด้วยเนี่ยคุณว่ามันทะเลาะกันแหลกลานนี่ผมคุยกันชัดเจนอ่ะถูกไหมครับ แล้วผมที่ลงมาเป็นเบอร์สิบเพราะผมบอกแล้วผมไม่ถนัดงานนิติบัญญัติ แต่ยังไงถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เสียงข้างมากฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องขับเคลื่อนนโยบายพรรคข้อสามข้อสี่ผมเป็นฝ่ายบริหารผมก็ต้องขับเคลื่อนนโยบายพรรคข้อหนึ่งข้อสองรวมถึงการบริหารทุกกระทรวงทบวงกรมด้วยถูกไหมครับ
แล้วปาร์ตี้ลิสต์คนที่สองถึงคนที่เก้าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะฮะ
ก็เป็นคนที่สองเนี่ยก็มาจากกลุ่มที่เขาแยกตัวมาคือกลุ่มเส้นด้ายคนที่สามก็เหมือนกัน นะหนึ่งสองสามสี่เพราะพวกนี้เขาเป็นทีมของเขานะฮะแล้วก็รับผิดชอบคือเขารับปากว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องนิติบัญญัติเขาก็ต้องมีทีมของเขาคุณนุ มันไม่ใช่ว่าหัวเดียวกระเทียมรีบนะส่วนเจ็ดแปดเก้านี่เป็นทางสายของผม ซึ่งผมก็ถามว่าเขาอยากอยู่บริหารไหมเขาบอกว่าเขาอยากอยู่นิติบัญญัติอ่ะผมก็ปล่อยให้ไป
หนึ่งถึงเก้าท่านพลเอกรังษีจะสามารถการันตีได้ไหมครับว่าถูกคัดเลือกมาอย่างดีจะไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับพรรคประชาชนที่วันนี้เนี่ยถูกจับได้ว่าพัวพันกับยาเสพติดเงินทุนหมุนเวียนกว่า สองหมื่น ล้านไม่ใช่สีเทาว่ามันสีดำหนึ่งถึงเก้าของท่านพลเอกรังษีเนี่ยสะอาดคลีน ไม่มีประวัติอะไรพวกนี้มาท่านการันตีได้ไหมฮะ
คือถ้าที่เราตรวจสอบมาแล้วทั้งประวัติอาชญากรรมแล้วก็เปิดตรวจสอบภูมิหลังเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่มีแต่ถ้ามีเมื่อไหร่ผมก็เด็ดหัวทันทีคุณนุ เพราะบางอย่างเนี่ยคุณต้องยอมรับว่ามันมีหลุดกันได้
ก็เคลียร์นะครับวันนี้ท่านพลเอกรังษีอยากจะฝากอะไรกับคนกองเชียร์ของท่านพลเอกรังษีเพื่อให้ความมั่นใจในตัวพลเอกรังษีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของท่านพลเอกรังษีพูดง่ายๆคือเป็นตำบลกระสุนตกฮะทุกพรรคก็มาโจมตีท่านพลเอกรังษีอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่จะเลือกท่านพลเอกรังษีให้เกิดความมั่นใจอะครับ
คือไอ้เรื่องการโจมตีเนี่ยมันเป็นธรรมดาฮะถ้าพรรคเศรษฐกิจโนเนมนะไม่มีไม่มีกระแสนิยมเนี่ยไม่มีใครมายุ่งกับผมหรอกอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของการเมืองแต่ขอให้ประชาชนมั่นใจเลยนะว่าการที่ผมโดดมาเล่นการเมืองเนี่ยเพราะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในโซนอันตรายของสามวิกฤตนะครับก็คือวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตการคอร์รัปชันวิกฤตความมั่นคงหรือว่าใครคิดว่าผมพูดผิดก็โต้แย้งได้นะครับ เพราะนั้นผมเนี่ยเลยเตรียมการล่วงหน้าว่า ผมจะต้องผลักดัน นโยบายของพรรคซึ่งสามารถแก้ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจแก้ทั้งวิกฤตการคอร์รัปชันรวมถึงวิกฤตความมั่นคงได้แน่ๆเพราะว่าผมเองเนี่ย ต้องรับผิดชอบแน่ๆคือวิกฤตความมั่นคงกับวิกฤตเศรษฐกิจ ส่วนเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยทีมของเขาจะต้องรับผิดชอบในเรื่องวิกฤตของการคอร์รัปชันซึ่งมันต้องแก้กฎหมายจำนวนมาก นะครับแล้วคนพวกนี้ก็ไม่มีทางตำแหน่งทางการเมืองแล้วให้พรรคเศรษฐกิจเป็นรัฐบาลจริงคนพวกนี้ก็ไม่สามารถลาออกได้นะจะมาตลกคือลาออกแล้วมาตำแหน่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ไม่ได้นะครับ จนกว่าคุณจะไปบัตรภารกิจข้อสามข้อสี่เสร็จคือผลักดันกฎหมายเสร็จอ่าแล้วคุณคุณอยากจะมาเรื่องตำแหน่งการเมืองอันนั้นค่อยมาพิจารณากัน แต่ถ้าคุณได้เข้าไปเนี่ยในเก้าอันดับนี้คุณจะต้องไปเป็นประธานกรรมาธิการแล้วคุณต้องไปหาผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายนะรวมถึงที่ปรึกษาทั้งหลายเข้ามาผลักดันให้ให้สำเร็จ นะไอ้กฎหมายเพราะเราสัญญาประชาชนไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเศรษฐกิจไม่เหมือนพรรคการเมืองโบราณโบราณเก่าๆนะครับที่จะเป็นทั้งสส จะเป็นทั้งรัฐมนตรีในคนคนเดียวกันเพราะอะไรปัญหาที่ ที่สภามันล้มซ้ำซากก็เพราะคุณควงสองตำแหน่งปัญหาที่คุณทำงานในภาคบริหารไม่ได้เต็มที่เพราะคุณก็ต้องมาประชุมนิติบัญญัติด้วยซึ่งผมคิดว่ามันควรจะแยกอำนาจนิติบัญญัติออกจากอำนาจบริหารจริงๆถูกไหมครับ เพราะนั้นขอถ้าประชาชนคิดว่า
ครับผม
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยแล้วท่านเห็นด้วยท่านก็เลือกพรรคเศรษฐกิจแบบแลนสไลด์ไปเลยท่านจะได้ เห็นนโยบายของสี่ข้อของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะแก้วิกฤตใหญ่ๆของประเทศนี้ได้แน่นอน
ครับผม อ่ะ วันนี้เคลียร์ทุกประเด็นนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านพลเอกรังษีกิติญาณทรัพย์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนุกับผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับผม ก็ เคลียร์ทุกข้อกล่าวหาแล้วนะครับ ว่าทำไมท่านพลเอกรังษีเนี่ยจึงเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขสิบนะครับ จริงๆหมายเลขสิบก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าจะให้พรรคเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการที่จะ ดำเนินขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยมันก็จะต้องมีประมาณสัก ยี่สิบห้า ที่นั่งนะครับ ซึ่งพรรคใหม่เนี่ยโอกาสที่จะได้สสเขตเนี่ยค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะได้ก็คือสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ท่านพลเอกรังษีเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเพราะว่ามันต้องต่อรองตำแหน่ง อันนี้เป็นเรื่องปกติต้องมีจำนวนสสประมาณสัก ยี่สิบ คนหรือ ยี่สิบห้า คนเนี่ยถึงจะได้หนึ่งรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าถ้าอยากให้พลเอกรังษีมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยก็ เลือกให้ถล่มทลายให้ได้ สิบ ล้านเสียง ท่านบอกท่านอยากได้ สามสิบ ที่นั่งนะครับ ส่วน หนึ่งถึงเก้า ก็เคลียร์ชัดเจนนะครับว่าหมายเลขหนึ่งเป็นใคร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เคลียร์กันแล้วก็ท่านก็ตอบได้ชัดเจน ก็อย่างที่บอกนะฮะรายการเราตรงไปตรงมา เราไม่เข้าข้างใครอยู่แล้วผิดก็ว่ากันผิด เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งเขาเคยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวกันแล้ว เขาไม่เคยทำความผิดอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปตั้งอคติบอกว่า เอ๊ะ เขาเคยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่แล้วจะมาเกี่ยวพันกับพรรคเศรษฐกิจไม่ได้ อันนี้ผมว่ามันก็ ไม่แฟร์แล้วก็ไม่เป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ท่านบอกแล้วนะครับว่าหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้าถ้าเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ห้ามมาเป็นรัฐมนตรีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ท่านพูดแล้วก็ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราจะจับตาดูกันต่อไปนะครับ ใครที่เชียร์พลเอกรังสีแล้วก็เชื่อมั่นก็ลงคะแนนให้ท่านนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอ่ะวันนี้กลายเป็นหัวคะแนนเสียงธรรมชาติเลย จริงๆเป็นหัวคะแนนเสียงธรรมชาติหลายพรรคเลยพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหลายพรรคมากเลยนะฮะมาอย่าเพิ่งโจมตีผมนะครับว่าผมเข้าข้างท่านพลเอกรังสีจริงๆเข้าข้างทุกคนนะพรรคที่เข้ามาที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชน ก่อนจากการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามอเกษตร สนใจ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอดี้ไทย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ